The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง ชาวปลายพระยา ลุกฮือขวางนายทุนทำเหมืองแร่นะครับ ชาวบ้านอำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ลุกฮือต้านนายทุน ขอสัมปทานทำโรงโม่หิน ยืนยันคัดค้านสุดซอยครับ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรบ้านเกิด ให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ชาวบ้านกลุ่มรักบ้านเกิดอำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ นับร้อยคนเลยนะครับ ถือป้ายข้อความบุกล้มเวทีรับฟังความคิดเห็น ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โครงการสัมปทานโรงโม่หิน ในพื้นที่อำเภอปลายพระยา เนื้อที่กว่า 95 ไร่ จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุน เกือบกระทบกระทั่งกันเลยนะครับ เพราะมีทั้งกลุ่มของชาวบ้านที่เห็นด้วย และก็ไม่เห็นด้วยครับ จนตำรวจและอาสาสมัครรักษาดินแดนต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ โดยชาวบ้านที่คัดค้านยืนยัน ไม่ยอมให้กลุ่มนายทุนเข้ามามีสัมปทานอย่างเด็ดขาดครับ ชาวบ้านกลุ่มรักบ้านเกิดที่มารวมตัวกันอยู่บริเวณหน้าถ้ำดุก แหล่งต้นน้ำก็พาไปดูนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และความสวยงามของหินงอกหินย้อยที่หาดูได้ยากนะครับ พบตัวลิ่นและฝูงค้างคาวจำนวนมากเลยนะครับ อาศัยอยู่ในจุดนี้ พื้นที่สัมปทาน ระบุว่าจะยกเว้นแต่การเจาะระเบิดหินบนภูเขาลูกเดียวกัน อาจกระทบกับถ้ำแห่งนี้ก็เป็นได้ครับ สิ่งที่ชาวบ้านกังวลจนต้องลุกฮือออกมาขวาง นั่นก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม ทั้งในเรื่องของแหล่งต้นน้ำทำการเกษตร ในเรื่องของฝุ่น หรือแม้กระทั่งมลพิษทางเสียงที่เกิดจากการระเบิด เพราะพื้นที่อยู่ไม่ไกลจากชุมชน โรงเรียน และขั้นตอนการขอสัมปทานขณะนี้ก็เหลือเพียงผ่านสภาอบต.เท่านั้นเองนะครับ จากภาพมุมสูงเนี่ยก็จะเห็นว่าความสวยงามของภูเขาหิน ชาวบ้านมองว่าที่นี่เนี่ยควรค่าแก่การอนุรักษ์ และพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ดีกว่าจะมาเป็นโรงโม่หิน แหล่งอุตสาหกรรม ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับชุมชนในระยะยาว และก็ร้ายแรงอีกด้วยครับ